สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮือฮาชาวต่างชาติกินหมูกระทะครั้งแรกร้านเห็นสภาพเตาจนต้องเข้าช่วยเอ็นดูหนักมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดน่าเอ็นดูเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะได้โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดปวดหัวหลังมีลูกค้าชาวต่างชาติมากินหมูกระทะครั้งแรกก่อนได้เห็นสภาพเตาถึงกับอึ้งกินเข้าไปได้ยังไงโดยผู้โพสต์ระบุว่าหมูกระทะจริงๆใช่ไหมเนี่ยเมื่อลูกค้าต่างชาติมากินหมูกระทะครั้งแรกหมูกระทะสูตรแนวใหม่ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าพอได้เห็นเตาโต๊ะลูกค้ารายนี้ถึงกับตาค้างเพราะมีทั้งผักต่างๆและวุ้นเส้นอยู่บนเตาย่างแต่ไม่ลงน้ำซุปเลยสักนิดสุดท้ายแล้วเจ้าของร้านเลยเดินไปเปลี่ยนเตาให้พร้อมกับสอนวิธีปิ้งย่างหมูกระทะอย่างถูกต้องทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากหลายคนเห็นแล้วต่างเอ็นดูแต่ก็อดขำไม่ได้จริงๆพร้อมกับแซวสนั่นอาทิเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าวางเครื่องส้มตำใกล้กับผักหมูกระทะขาดแต่ปลาร้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าไม่ไปช่วยคือคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีไม่ใส่ปูกับปลาร้าลงไปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ๊ยเอ็นดูดีที่ร้านใส่ใจลูกค้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าก็ว่าอยู่ค่ะทำไมจานคุ้นๆท็อปอุบลนี้เองน้ำจิ้มอร่อยที่สุดในบางปูเอ็นดูต่างชาติคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามะเขือเทศกับมะเขือเปราะมายังไงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยไปกินหมูกระทะที่เชียงใหม่มีคนต่างชาติมากินทรงนี้เลยครับเอาวุ้นเส้นมาย่างเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ